สวัสดีครับผม Zombie Sensei ก็ไม่เจอกันนานมากนะครับในแพลตฟอร์มที่มันแนวนอนแบบนี้สำหรับคนที่คลิกเข้ามาดูตอนนี้ผมขอบคุณมากที่คุณยังคิดถึงผมอยู่ อย่างที่ชื่อคลิปหรือปกคลิปบอกเลยคลิปนี้ผมพาแฟนคลับผมไปเที่ยวญี่ปุ่นในงบเป็นแสนเลยนะแต่ก็ขอพูดให้ทุกคนเข้าใจตรงกันนะครับว่าจริงๆแล้วอ่ะมันเป็นเรื่องบังเอิญที่ลูกค้าที่บ้านผมเขาเป็นแฟนคลับผมพอดีก็เลยคิดระหว่างเที่ยวเหมือนเราแบบพาแฟนคลับเราเที่ยวเลยตั้งคำถามขึ้นมาว่าถ้าแฟนคลับมาเที่ยวกับเราจริงๆอ่ะเขาจะสนุกหรือเปล่า คลิปหลังจากนี้ที่ทุกคนจะได้เห็นนะครับก็เป็นคลิปที่ดองมาประมาณ 1 ปีนิดๆแล้ว <laughs> ประมาณ 2024 ช่วงเวลาที่ไปก็น่าจะประมาณช่วงปลายเดือนมีนานะครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาก็ไปดูกันเลยสำหรับทริปนี้ก็จะเป็นทริปแบบ private tour นะครับคือผมก็มีหน้าที่นำทางแล้วก็ขับรถพาลูกค้าเที่ยวในหลายๆสถานที่ทริปนี้ก็จะเริ่มจากนาโกย่าขึ้นไปทาคายาม่าแล้วก็ลงมา Kyoto osaka ครับก็ไปเจอลูกค้ากันเลยแล้วกัน Hello Hello โอ้มาถึงก็กอดกันเลย
FC น้อง near สบายดีคิดถึงคิดถึงคิดถึงมากสวัสดีค่ะสบายดีสบายดี
สวัสดีครับ
เออสวัสดีครับสวัสดีครับ
ต้องบอกว่าลูกค้ากลุ่มนี้เนี่ยเขามาเที่ยวกับผมเป็นครั้งที่2แล้วบรรยากาศการเจอกันก็เลยรู้สึกอบอุ่นมากๆรถอยู่ไหนวะ ไม่ได้ซื้อ
いちご狩りですか？
ไอ
あ、受付あっちですね。
อ๋อโอเค
はい、お名前。
เนี่ย
こちらね、
ให้
10人。
กี่คนตกลงสถานที่แรกก็คือพามาเที่ยวฟาร์มสตรอเบอรี่ใกล้ๆสนามบินนะครับพอเจอก็ใช้ภาษาญี่ปุ่นล้วนๆเลยซึ่งบอกตรงๆว่าผมพูดภาษาญี่ปุ่นไม่ได้ได้แค่นิดหน่อยเพราะจำมาจากอนิเมะเป็นฟาร์มสตรอเบอรี่ที่เราสามารถเก็บกินได้แบบไม่อั้นนะครับแต่ต้องกินภายในฟาร์มเท่านั้นและสตรอเบอรี่ญี่ปุ่นคือสดหวานอร่อยมากผมก็ให้ทุกคนได้เก็บสตรอเบอรี่แบบตามอัธยาศัยเลยส่วนผมก็จะไปเตรียมเส้นทางสำหรับสถานที่ต่อไปนี่ก็เป็นรถที่เช่าสำหรับพาลูกค้าเที่ยวนะครับเป็นอัลพาร์ด2คันก็ผมก็รับผิดชอบคันนึง เดี๋ยว set up ที่สำหรับที่ไปต่อไปก็ต่อไปเดี๋ยวเราน่าจะไปอควาเรียมแหละถ้าตามโปรแกรมขับรถญี่ปุ่นมันไม่ยากนะครับก็ พวงมาลัยก็เหมือนที่ไทยนะครับเกียร์ก็เหมือนที่ไทยครับคันเร่งกับเบรกก็เหมือนที่ไทยครับ นี่ครับคนดูบอกว่าไม่ได้อะไรจากคลิปนี้ครับได้ทุกอย่างยกเว้นสาระครับไปกันเลย
In 300 meters, turn right.
ตอนนี้เราอยู่ที่นาโกย่า port นาโกย่าอควาเรียมนะครับสมาชิกมาเที่ยวพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำ อันนี้ก็เหมือนจะเป็น top five นะ top five ของอควาเรียมหนาวมากด้วยหนาวจริง ตัวนี้จะรวมอควาเรียมทั้งหมดเลยครับตามเวลาโชว์จะอยู่ในอควาเรียมซึ่งเราสามารถดูได้ครับอันนี้เป็น schedule เฉยๆว่าเขาจะเล่นตอนกี่โมง เหมือนไฮไลท์ที่นี่จะเป็น วาฬเพชฌฆาต เดี๋ยวผมก็นึกว่าแสงทะเลจริงๆ เปิดสปอตไลท์ ชอบอะไอโซพอดอะ เท่มากเลย เราจะไม่ค่อยเจอของฝากที่มันหน้าตาประหลาดแบบเนี้ย ของที่ระลึกอะ
เราต้องหาของแปลก
ใช่ไหมญี่ปุ่นแบบญี่ปุ่นจัดๆเลย
ๆน่าจะอยู่แค่โซนนี้แหละโซนอื่นก็น่าจะ
หลังจากดูปลาจนหิวได้ที่ก็มาที่ปราสาทนาโกย่านะครับ ซึ่งช่วงที่ผมมาเนี่ยเขาบอกว่ามีเทศกาลซากุระด้วย แต่ซากุระยังไม่บานสักต้นหนึ่ง นี่ก็เป็นปราสาทนาโกย่านะครับ ซึ่ง เขาก็ยังไม่ได้ให้เข้าไปในตัวปราสาทอยู่ดีแหละ เพราะว่ายังทำไม่เสร็จ น่าจะเสร็จปีแบบ ปี26หรือ28เนี่ยจำไม่ได้ ดูบรรยากาศเอาละกันนะครับ เนี่ยถ้าเกิดว่าซากุระบานนะ เนี่ยย่านนั้นทั้งย่านอ่ะแม่งคือซากุระเว้ย ดูดิจิน
นะ
นั่นอ่ะไอ้ที่เป็นกิ่งๆนั่นอ่ะ นั่นคือแม่งจะชมพูขาวชมพู
ตั้งแต่ตรงนี้เลยปะ
หมดเลยเนี่ยพวกเนี้ยซากุระหมดเลย
ซากุระห้อยอยู่ปะหรือของปลอมมั้ยเนี่ย
โอเคเลยครับ อันนี้โอเค 1 2 3 นี่ก็ถือเป็นหน้าที่ที่สำคัญนะ คือการถ่ายรูปให้ แล้วก็ต้องรู้มุมรู้อะไรด้วย ผมก็พอจะถ่ายรูปได้อยู่บ้างนิดหน่อย กับบางทีก็อาจจะโดนถามเรื่องของสถานที่ก็ต้องมีความรู้ติดตัวบ้าง หินพวกนี้ใช่ไหมหินพวกนี้คือหินที่หลุดมาจากปราสาทเก่าครับ แล้วเขาอ่ะไม่สามารถเอากลับไปวางได้ เพราะว่ามันหลุดมาแล้วหลุดมาเลย เขาก็เลยเอามาเรียงตรงนี้ โดนแสงเลย เฮ้ยปลาบิน จินตนาการว่าเรากำลังนั่งอยู่ท่ามกลางซากุระทาโกยากิร้อนๆเลยอ่ะลืมกดอัดเมื่อกี้ คือปกติทาโกยากิทำเสร็จใหม่ๆญี่ปุ่นมันจะร้อนมากเห็นปะถ้าสังเกตนี่มันจะมีควัน วิธีก็คือทำเหมือนเรากินราเมงอ่ะแบบ อย่างเงี้ยหลักการเดียวกัน ทำให้ดูแล้วมันจะอร่อยทาโกยากิต้องกินร้อนๆ พอกลืนไปแล้วอุ่นทั้งตัวเลย ตกเย็นก็พาทุกคนมาเดินที่ถนนคนเดินโอสุนะครับ ซึ่งของกินอร่อยๆก็เยอะมากเลยตรงนี้ ตูนหนังสือนิตยสารญี่ปุ่น โอ้อันนี้น่าสนใจ ก็ตรงนี้มันเป็นแบบถนนคนเดิน ซึ่ง ใครเคยมาเดินช็อปก็น่าจะรู้ว่ามัน ของก็หลากหลาย มันก็มีตลาดแบบนี้นะตามเมืองใหญ่ๆร้านตู้คีบตุ๊กตาด้วย แต่ช่วงนี้ผมไม่ค่อยมีเวลาไป enjoy กับของกินเท่าไหร่ เพราะว่าผมเครียดมากกับการที่จะต้องหาอุปกรณ์สำหรับใส่ยางลุยหิมะ เพราะรถเราไม่มียางหิมะครับ แล้วพรุ่งนี้เราจะต้องไปสถานที่ที่อาจจะเจอหิมะ มาลองกินอันเนี้ย จินนี่อยากกิน หมดพลังมากตอนนี้ใช้สมองเยอะ อันนี้ขนม10 เยนนี่แหละมื้อเย็นเรา แป้งแพนเค้กขนม10 เยนที่ราคา500 เยน
บอกว่าอย่าเพิ่งคนขับรถ
โอเค แล้วนี่คือที่พักของเรา จริงๆ ตรงนี้มันเป็นเซฟตอนนี้ผมอยู่สถานที่เดียวกับศิลปินญี่ปุ่นจำนวนมากที่เคยมาที่นี่ ไม่ว่าจะเป็นโยอาโซบิวันโอคุร็อก ลองเข้าไปสิ นี่มีร้านเกม โอ้ ครั้งที่เรามาเล่นตู้เกมแปลกๆที่เนี่ยโคตรสนุกเลย มีหลายอย่างมากอะเสียงดังโคตรๆ ผมไม่รู้ว่า ไม่รู้อะไรเลย การอยู่ญี่ปุ่นแล้วได้เจอ ซูปราอยู่กลางถนนนั้นคือเรื่องปกตินะครับ โคตรสวยเลย สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่วันที่ 2 ของการเดินทางทริปนาโกย่าชิรากาวาโกะทาคายาม่าแล้วก็ไป ine Kyoto osaka ทำไมชื่อทริปยาวจัง อย่างที่ทุกคนเห็นและได้ยินเสียงอยู่ตอนนี้ฝนตกหนักมากครับ ฝนตกตลอดตก แล้วคาดว่าจะตกทั้งวันด้วย จริงๆวันนี้ plan อ่ะก็คือจะขึ้นกระเช้าครับ กระเช้าที่ ชิโฮชื่ออะไรนะ ชินโฮดาเตะ อะไรประมาณเนี้ยเป็นกระเช้าที่ขึ้นไปเทือกเขาเจแปนเอลมาลุ้นกันว่าเส้นทางวันนี้ จะปิดไหมหิมะจะตกหรือไม่ ตำรวจจะไล่กลับหรือเปล่า ซึ่งถ้าตำรวจปิดทางแล้วไล่กลับเนี่ยปัญหาอีกอย่างหนึ่งที่พักที่เราจองไว้ คืนนี้นั้นอยู่ที่ทาคายาม่าครับ ถ้าเกิดเป็นเช่นนั้นแล้วทุกคนก็จะกลายเป็นผู้ประสบภัยจะต้องหารถไฟเพื่อไปพักที่ทาคายาม่าหรือจะต้องหาที่พักใหม่ครับ ผมไม่อยากให้มันเป็นแบบนั้น
เอาเนี่ย ปกติอันที่บอกเลยนะ หนึ่ง
สถานการณ์ตอนนี้คือเมื่อกี้ข้างหลังทุกคนเห็นรถเคลียร์หิมะใช่ไหม เราไปถามรถเคลียร์หิมะดูว่า เราจะสามารถหาซื้อโซ่ได้ที่ไหนเขาก็แนะนำดีมากเลยครับ แล้วเขาก็ถามว่าเราจะไปชิราคาวาโกะใช่ไหม ที่นี่น่าจะมีแล้วแหละ มันต้องมีแล้วแหละ สุดยอดภาษาญี่ปุ่น skill level N18
แล้วตอนนี้เราจะทำยังไงอ่ะเราต้องไปไหน
เขาไง
これはね、もうとにかくここでは、こちらの方では買えませんので。
เนื่องจากสถานที่ที่เรากำลังไปเนี่ยมีหิมะตกมาครับ แล้วรถของเราดันไม่มียางหิมะ เพื่อความปลอดภัยเขาก็เลยไม่อนุญาตให้เราขึ้นไปด้วยยางที่ใส่อยู่ และด้วยความที่มันหมดฤดูหนาวแล้ว อุปกรณ์สำหรับลุยหิมะก็ไม่ได้ถูกวางจำหน่ายในหลาย ๆ ที่ จึงทำให้เราไม่สามารถเดินทางไปต่อได้ครับ ทางผมและทีมจึงตัดสินใจว่าเราจำเป็นจะต้องย้ายเมือง และอาจจะต้องหาที่พักกระทันหัน ซึ่งตอนนี้ของลูกค้าได้แล้วครับ แต่ของทีมงานยังไม่ได้เลย ถึงแม้ว่ามันจะเป็นเรื่องของธรรมชาติ แต่ผมเองก็รู้สึกเสียใจครับ ที่ผมไม่สามารถพาเขาไปถึงที่หมายได้ตามที่หวัง จึงจำเป็นต้องเปลี่ยนแผน ผมชอบกินข้าวหน้าปลาดิบมาก ปลาสดมากเพราะเป็นเมืองติดทะเล แต่มื้อนี้เป็นมื้อที่ผมกินไม่หมดครั้งแรกเลยครับ
ครั้งแรกในชีวิตที่กินไม่หมด
จริงเหรอ
แม่เอาเลยแม่จะเอาแม่เอาเลยไม่เอาเอาเลย
จริงปะเนี่ย
กินไม่ลง
อาตมาได้ห้องพักแล้วโยม ขณะนี้เป็นเวลา
จะเที่ยงคืนอีก2-3
เที่ยงคืนพอดี ที่ไม่ได้ถ่ายเยอะมากเพราะว่าส่วนใหญ่ใช้เวลาอยู่กับการหายาง ไม่ใช่สิหาอุปกรณ์สำหรับลุยหิมะเพื่อความปลอดภัย แล้วก็เราก็เจอกับทางด่านทางด่วนที่เขาไม่ให้เราไปต่อด้วย นั่นแหละ แล้วเราต้องเปลี่ยนแผนขับรถมาไกลกว่าเดิมเลย 300 กิโลเมตร รวมกับทางเมื่อเช้าเกือบ 200 กิโลเมตรเท่ากับว่าวันนี้ขับรถเกือบ 500 กิโลเมตรครับ ใช้เวลาประมาณ แล้วก็จะเข้าสู่แผนเดิม แต่ดีกว่าเดิมนิดนึงตรงที่ว่าลูกค้าจะได้เก็บเนื้อที่แถวอามาโนะฮาชิดาเดะแล้วก็ ine มากขึ้นนะครับ ก่อนที่เราจะเข้า Kyoto กันนั่นแหละวันนี้เหนื่อยมาก แล้วทุกคนก็นอนกันหมดแล้ว ผมไม่ให้ทุกคนดูทุกคนนะครับ เพราะว่านี่คือ privacy ของทีมงานผมนะครับ ไป bye bye โอเค จะไปรับลูกค้ากันตอนนี้ พาไปซื้ออะไรกินตอนเช้านะครับ ก็ ไป ผมจะไปเลยที่ไม่สตาร์ทรถแล้วตอนนี้ รีบ รีบมาก ไปครับ หมายแรกของเราหลังจากรับลูกค้า เราจะไปเที่ยวที่ อามาโนะฮาชิตาเตะวิวแลนด์นะครับ ซึ่งที่นี่เนี่ยมันจะเป็นกระเช้า ทุกคนน่าจะเคยเห็นใน TikTok หรือว่าใน YouTube Short หรือว่าใน IG Reels อะไรสักอย่างก็ได้หมด มันจะเป็นกระเช้าที่นั่งคนเดียวอะแล้วขึ้นไปชมวิวหนึ่งใน top 3 ของวิวที่สวยที่สุดในญี่ปุ่นนะครับ สูง ค่อยๆขึ้นสูง เดี๋ยวต่อไปสิ่งที่เราจะเจอกันนั้นก็คือ สิ่งนั้นสูงมาก เย้ เย้ หนาว <laughs> เนาะ อ๋อ
สวนสนุกไม่ใช่เหรอ
อันนี้จะเป็นวิวที่แบบว่าเราต้องมองลอดหว่างขาไปอย่างนี้ เราจะเห็นสันทรายตรงเนี้ยเป็นรูปมังกร ลงมาจากฟ้า เขาแบบว่าตรงนี้เป็นแบบเส้นทางสวรรค์อะไรอย่างนี้
ยืน
นี่ต้องมายืนตรงแท่น ยืนตรงแท่น ยืนบนแท่น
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 อ่ะ ตอนแรกสงสัยว่า
เกาะไว้ด้วยนะ
เอ๊ะเขาฮิตถ่ายค่ะท่านี้กันเหรอ
แล้วก็ คว่ำไว้ อย่างนั้นแหละ เหมือนไหม เหมือนมังกรไหม
มองไม่ออก
<laughs> เห็นไหม เหมือนมังกร
อ๋อ
เป็นไงมังกร
โอ้ มาแล้ว มาแล้ว
มังกร
มาแล้ว หน้ามืด หน้ามืดแล้ว โอ้โห สวย ลมเย็นนะ เสียดายที่แดดมันไม่ออกวันนี้อ่ะ เย้ ข้างบนก็เหมือนมีเป็นสวนสนุกเล็กๆนะครับ พอจะมีกิจกรรมให้ทำมีวิวให้ชม ยิ่งถ้าท้องฟ้าเปิดแสงสวยๆ ผมว่าคงจะสวยมากแน่ๆเลยหลังจากนั้นเราก็ขับรถกันไปที่หมู่บ้านชาวประมงนะครับ หมู่บ้าน ine ซึ่งจุดเด่นของที่นี่หมู่บ้านชาวประมงเขาจะเป็นบ้านที่มี2ชั้นนะครับ ชั้นล่างเนี่ยจะทำเป็นเหมือนอู่ไว้จอดเรือ เขาเรียกกันว่าฟูนายะนะครับ เป็นหมู่บ้านที่บางหลังนี่คืออายุหลายร้อยปีเลยนะ สวยมากๆ แล้วก็มีเอกลักษณ์มากๆเลยครับสำหรับเรือถ้าเราไปกันเยอะเราก็เหมาเรือได้เลยครับ แล้วเขาก็มีขนมไว้ให้เราป้อนนกนางนวลด้วยนะ
ลองกินลองกิน เ
เสร็จแล้วก็มาเดินเล่นในหมู่บ้านซึ่งเป็นช่วงที่เงียบสงบมากๆ การกินปลาสดๆข้างๆบ้านเกิดของปลานี่มันอร่อยจริงๆเลยครับ วันต่อมาเราก็มากันที่ Kyoto อันนี้ก็เป็นวัดคิโยมิสึนะครับ คนเยอะมากเหมือนเดิมขนาดเช้าวันจันทร์นะเนี่ย ที่นี่ผมก็มาบ่อยประมาณนึงนะครับ เพราะเป็นแลนด์มาร์คที่ใครมา Kyoto ครั้งแรกจะต้องมาที่นี่ เพราะว่ามันสวยมากจริงๆ ถ้าฟ้าใสผมก็ว่าถ้าฟ้าใสกว่านี้ผมก็ว่าจะเข้าไปเดินเล่นถ่ายรูปไปเยอะๆเลย แล้วคณะของเราวันนี้ก็มาแต่งตัวกันเป็นชุดกิโมโน
ทันจิโร่ หยุดฝนให้หน่อย หยุดฝนให้หน่อยฝนตก
เราไม่ด่าเราไม่มีปราณตอนนี้ทันจิโร่
ทันจิโร่ต้อง ทำหินก้อนนี้ให้แตกให้ได้
แล้วก็เหมือนเดิมครับเราก็ปล่อยทุกคนเที่ยวตามอัธยาศัย ส่วนผมก็มาหาเส้นทางในการไปสถานที่ต่อไป ใช่แล้วครับ ตอนนี้เราก็มากันที่เมือง osaka ก็เป็นแลนด์มาร์กอีกสำคัญหนึ่งนะครับ ที่ใครมาคันไซก็จะต้องมาตรงนี้แหละ
มิติใหม่ในการถ่ายรูปกุริโกะในมุมที่ไม่มีใครเขาถ่ายกันป้ายอยู่นี่ เราหันหน้าเข้านี่ แล้วก็สะท้อนไปนี่ ถ้าสังเกตว่ามันจะเป็นป้ายกุริโกะ มันจะมีใครทำแบบนี้
แต่ความจริงแล้วอะให้สะท้อนในตานะ
ตานี่มีกุริโกะอยู่ข้างใน
ใช่
โอกาซ่าก็ต้องทาโกตากิใช่ไหมไหนไหนลองพูดสำเนียง osaka ให้ฟังหน่อยดิ
อันเนี้ยเขาบอกว่าทาโกยากิที่ถูกต้องอะจะต้องนิ่มๆ
เหรอ
เออมันจะอร่อยมากสำหรับแถวนี้เขากินกันทำไมถึงรู้รู้ไหมเฮจิบอก
นะกินเลย
โอเคมันร้อนมากนี้ช่วยหน่อย
ร้อนไปแล้วโอ้ยร้อนเกินควันออกเลย
ใช่ เอ๊ผิดด้าน เอ้
ร้อนแน่เลยอ่ะตายแน่เลยอ่ะ
อุ้ยอุ้ยลิ้นพอง
อร่อยมาก
โอ้ย
ไม่ร้อนไม่ร้อน
จริงเหรอ
แรงเหมือนแบบอยู่ญี่ปุ่นเลย
อะ
โอโคโนมิยากิมีตั้งเยอะแยะมากมายไม่กินมากินเนื้อย่างกันอีกแล้ว ที่นี่อยู่ในเตา
คอนแทคจะละลาย
เออร้อนมาก โอ้เนื้อ เนื้อเจอเนื้อ นั่นแหละครับ แล้วก็มาถึงวันสุดท้ายของคลิปนี้แล้วจะต้องส่งทุกคนแล้วก็แยกย้ายกลับประเทศกัน พอโมเมนต์แบบนี้แล้วบอกตรงๆผมน้ำตาแอบซึมทุกครั้งเลยครับโอมากอดกันหน่อยเร็ว
ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
เร็วบ๊ายบาย บ๊ายบาย
เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่
ไว้เจอกันใหม่ บ๊ายบายเดินทางปลอดภัยนะ
เจอกันพี่เนีย
เจอกันครับ
เขิน
<laughs> ก็จบงานแล้วครับตอนนี้ ได้เวลากลับบ้านเราเหมือนกันเดี๋ยวพรุ่งนี้จินนี่ก็กลับก่อน
ใช่
ส่วนพี่เนี่ยก็ไปเดินจุ้ยต่อที่โตเกียวไฮดิสนีย์แลนด์
พี่เนียว่าถ้าจินนี่ไปกับพี่เนียจินนี่จะโดนไล่ออกว่ะ
งานหาไม่ยากแต่โอกาสเที่ยวอ่ะ ก็หาไม่ยากเหมือนกันรถก็เอาไปคืนเรียบร้อยแล้วก็ขอบคุณรถที่ได้นำพาให้เราเดินทางปลอดภัย ทั้ง6วันนี้คุณรถแล้วก็ขอบคุณสตาฟทุกคนก็เมื่อกี้ก็ได้ค่าขนมมานิดหน่อยก็เดี๋ยวแบ่งๆน้องๆกันนะครับน้องๆในทีมไม่รู้ว่าทุกคนจะชอบกันไหมนะกับคลิปที่ผมอาจจะไม่ได้ตัดต่ออะไรมันเยอะมากเรียกได้ว่าตัดแบบลวกด้วยซ้ำ <laughs> คือมันเหมือนเป็นโกที่ผมอยากจะลงไปอะว่าคลิปนี้ผมอย่างน้อยครั้งหนึ่งลูกค้าของผมเป็นแฟนคลับผมอะผมก็เลยรู้สึกว่าผมดีใจมากที่เขารู้จักผมมันเป็นคลิปที่อาจจะถ่ายทุก moment ไม่ได้นะครับเพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะเบื้องหน้าของงานจริงๆอ่ะมันจะต้องไปโฟกัสกับสถานที่โฟกัสกับกลุ่มลูกค้าที่เขาไปทำให้ผมอาจจะไม่ได้มีเวลามาถ่ายคลิปมากมันก็เลยจะเป็นการถ่ายปนกับพากย์เสียงไปบ้างนิดหน่อยนั่นแหละก็หวังว่าทุกคนจะสนุก enjoy กับคลิปแบบนี้นะครับมีใครอยากจะไปเที่ยวกับผมไหมถ้ามีใครอยากไปเที่ยวกับผมอ่ะผมจัดไปได้นะไปป่ะ